ชิลลี่ฮอทดอกไหมลูก อร่อยไหมกินหมดแล้วเหรอชิโน่คือฟินมากอร่อยอร่อยมาก
วันนี้ใครทำอ่ะ
วันนี้พี่สอนทำฮอทดอกแล้วก็มีน้ำอะไรคะบลูฮาวายวันนี้เดี๋ยวเรากินกันให้อิ่มก่อน เพราะว่าหมามีมีภารกิจให้เด็กๆทำเด็กๆจะได้เข้าใจหมามีเป็นแม่เนี่ยมันเป็นยังไงดีไหม วันนี้เราจะมาลองเป็นแม่กันดู
ไม่ผู้ชายต้องทำอ่ะ ผู้ชายไม่เคยเป็นแม่หรอก
ผู้ชายก็จะได้เข้าใจแม่ผู้หญิงก็จะได้รู้ว่าเป็นแม่เป็นยังไงกว่าจะเป็นแม่ได้เนี่ยแต่วันนี้ภารกิจเราก็คือจะให้ลูกอ่ะลองแบบตั้งท้องลองเป็นเหมือนแม่ตั้งแต่
แล้วยังไงอ่ะตั้งท้องไงอ่ะ
หนูอยู่ในท้องแม่9 เดือนอ่ะแม่รู้สึกยังไงเวลาแม่ท้องโตๆท้องใหญ่ๆหนักนะหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเป็นแม่เนี่ยต้องเสียสละอะไรหลายอย่างเลยมามีจะเล่าให้ฟังนะตอนท้องลูกอ่ะร่างกายเราอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไปทุกอย่างจากเราก็ใช้ชีวิตปกติของเราใช่ปะพอเริ่มท้องลูกจ้าเดินก็ต้องระวัง
หนักไหมมี
จะบางคนนะแบบ
อันนั้นก็ดีเลย
ต้องระวังอ่ะเพราะว่าหมามีเคยตอนที่ท้องพี่ชิโน่ครั้งแรกท้องแรกแล้วแม่แบบจำเลยเพราะว่าตอนนั้นน่ะเราก็เป็นท้องแรกใช่ปะเราก็ไม่รู้ว่าคือเราต้องระวังยังไงตอนท้องอ่ะหมามีก็เดินแบบขึ้นบันไดไปมาเก๊าใช่ปะมันจะมีบันไดสูงๆยาวๆอ่ะหมามีวันนั้นก็ไปเดินเที่ยวแบบเดินเที่ยวอ่ะเดินเหมือนปกติก็คือแบบเดินขึ้นบันไดสับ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 ปกติเลยปรากฏวันนั้นน่ะเลือดออก เราจะใช้ชีวิตแบบที่เราเคยใช้จะเดินแบบที่เราเคยเดินอะไรเงี้ยก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเป็นแม่ต้องระวังมากมามีว่านะมามีอธิบายยังไงพูดยังไงมันก็คงแบบไม่ละเอียดไม่ถ่องแท้เท่ากับให้ลูกลองเลยดีกว่า
แล้วหนูจะลองยังไงอะมา
เดี๋ยววันนี้จะเสกท้องโตๆให้เด็กๆด้วยกันนี่ค่ะอันนี้คือแค่เล็กนะตอนมามีท้องโตมันใหญ่กว่านี้อีกนะเล็กแต่ว่ามีน้ำหนักจ้ะ
ไม่หนักเลย ไม่เห็นหนักเลยมี
คือถ้าพูดถึงน้ำหนักนะตอนที่ลูกๆอยู่ในท้องมามีอ่ะจนท้องโตและใกล้จะคลอดออกมาน้ำหนักมามีขึ้นไปแบบเกือบ20
โอ้โห heavy.
กิโลอ่ะ
Oh my god, this is really good. It's a phone holder.
นี่ ท้องน้อยๆมาแล้วนะเป็นไง
Mommy คะ Who needs a purse, right?
คะ
I mean, like, who needs a purse?
เออใช่ก็มีนะเวลามามีจะกินอะไรแล้วบางทีก็ใช้ท้องเป็นที่วางของอะไรเงี้ยพี่โน่เดินรู้สึกว่าท่าเดินแปลกๆนะพอมีท้องแล้วเดินมันก็จะขากลางๆนิดนึงอะเนาะชิลินคือมันหนักเหรอคะเลยต้องเอาท้องไปเท้าไว้ตรงนั้นแล้วนี่ยังไงคะเอาท้องไปเท้าตรงนั้นเพราะมันหนักเหรอลูก
그러면서
อ่ะเดี๋ยวเราจะให้แม่ทั้งสี่เนี่ยมานอนค่ะแม่สี่ชิมานี่ค่ะแม่มานอนค่ะไหนลองสิจ้าลองนอนสิจ้า
มา look.
อึดอัดท้องไหม เวลานอนอะ
Oh, this is fat shaming.
How do you feel?
This is fat shaming.
เนี่ยเวลานอนกลางคืนมันไม่ใช่นอนแป๊บๆนะจ๊ะนอนทั้งคืนแล้วก็แบกท้องไว้บนตัวอย่างเงี้ย
This feels relaxing.
It's better than normal.
อ๋อตอนน นอนคือน้ำหนักมันไม่พอมันไม่ถึงไง
คือน้ำหนักพวกหนูตอนอยู่ในท้องแม่นะ2 เดือน 3 เดือน 4 เดือนเนาะก็เริ่มมีน้ำหนักละ4 เดือน 5 เดือนลูกเริ่มดิ้นด้วยนะ
นอนกลางคืนนะบางทีลูกก็ดิ้นเดี๋ยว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 อยู่ในท้องเงี้ยแม่นอนนอนจะหลับจะหลับเอ้าท้องแบบโดนเด็กถีบอย่างเงี้ยบางทีเด็กก็ kicking แม่ตอนแม่นอนอย่างเงี้ย
นี่ดูนอนงั้นมาพี่ต้องนอนแบบนี้
งั้นเดี๋ยวเราต้องเอา step ที่ยากกว่านอนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวไปข้างนอกไปลองตีแบดสิว่าตีแบดอะยังทำได้ไหม
Mommy, I can't.
จะบอกว่าเวลาเป็นแม่เดินนะลูกไม่ใช่เดินอย่างนี้ เป็นแม่ต้องเดินแบบดูแลลูกในท้องด้วยเดินให้ลูกกระแทกกระเทือนไม่ได้รู้เปล่า
Yeah,
ถ้าเดินแบบกระแทกกระเทือนเดี๋ยวเลือดออกอ่ะเดี๋ยวเราลองให้แม่แม่เขาตีแบดซิว่าเขาจะตีแบดได้ไหมอ่ะไหนลองไหนลองไหนลองสิคะ อ้าว แม่เดินอย่างนี้ได้ไงล่ะเดี๋ยวลูกไหลหมดสิคะ
นี่ค่ะหนูก็ I can't pick it up.
เห็นไหมหยิบไม่ได้เลยเหรอ
ได้
เวลาที่ลูกจะหยิบของลูกจะต้องแบบยังไงคะ ถ้าหยิบของมันจะไม่เหมือนเดิม เราจะต้องค่อยๆประคองท้องแล้วเราก็ต้องค่อยๆหยิบแบบนี้ อย่างนี้
ไม่ใช่
เราจะมาแบบกระโชกโฮกฮากไม่ได้อะ
I literally can't bend.
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันไม่ได้มันยาก
I
ใช้ชีวิตจะยากขึ้น เริ่มรู้สึกแล้วใช่ไหมว่ายาก
Let's go.
อ่ะไหนลองตีแบดซิว่าตีได้ไหม ดูแลลูกในท้องด้วย ดูแลลูกในท้องด้วย
ยูยังตีไม่ข้ามเลย
แม่ว่าลูกมันเล็กไปอ่ะ น้องยังตีแบดได้อยู่เลย
เนื่องจากสีชิชิลมาก เลยให้ลองเล่นอย่างอื่นแทน
วันนี้คุณจะทำอะไรคะ
เราจะมาแกล้งหมี I'm built different.
ป้าดูปกติมากป้าไม่เห็นเป็นแม่ตรงไหนเลย ก็ยังเป็นลูกลิงเท่าเดิม เธอใจดีกับเด็กเกินไปเอาลูกเล็กไป
Yeah,
ต้องเอาลูกใหญ่กว่านี้ ดูท่าชิลินลูบท้องน่ารักมากเลย
Oh, โอ้ยยากมาก
ชิลิน ชิลิน
I'm built different.
เป็นไงลูก
มันวิ่งไม่ค่อยได้อะ
วิ่งไม่ค่อยได้ใช่ไหม เป็นไงคะ
ร้อน
ให้อยู่อย่างนี้ทั้งวันได้ไหมเนี่ย แบกท้องอย่างเงี้ย
ร้อนอะหมอ
อันนี้แค่ออกมายังไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ ออกมาเล่นแค่แป๊บเดียวเองนะ
ร้อนแต่เจ็บเหมือนแบบ in between ท้อง สมมติอันนี้เป็นท้องใช่ไหมหมามาแล้วก็อันนี้เป็น belly, right? I mean that is it like this แล้วก็ตรงข้างๆ right over here it hurts. ไม่ใช่ไม่ได้เจ็บมันร้อน มันถูอ่ะแล้วมัน
มันอึดอัดไง ยังไงคะแม่แม่ชิลลี่เป็นไงคะ
ปวดท้อง
ปวดท้องเลยเหรอ
Just kidding. <laughs>
เด็กๆก็ต้องรู้ นะว่าตอน
Okay, so you see this, Shida?
นี้ มันยังไม่ถึงวัยของเราที่จะแบบมีท้องหรือว่าตั้งท้องต้องรอ
Shida.
ถึงวัยอันควรก่อนนะ
Like you're wearing oversized shirt and I'm wearing like if I'm fat, it's my problem.
คะ ยังไม่ถึงเวลานะจ๊ะที่จะแบบว่ามีเบบีก็ คือต้องรอถึงเวลา
Wait, like this.
ก่อนแล้วแต่งงานแล้วก็มีลูกเนาะลูกเนาะ
See, your shirt is like oversized. But for me, it's like it's a bad thing.
So baggy.
อุ้ย
แม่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 เป็นไง คะ
Mommy, I can't pick it up. So baggy.
You can pick it up.
I got it for you, bro.
I got it.
I got you. I got you. I got you.
I got you.
I got you. Stop!
I got you, bro.
Mommy, she doesn't took my phone.
โอเคลูกแป๊บนึง เดี๋ยวป้าเอามาคืนลูก
I'm not gonna give it back. I'm not doing it anymore.
Why ทำไมไม่ทำแล้วอะคะ ชิลลี่ งั้นเดี๋ยวเราตามเข้าไปในบ้านไหมคะ
เออไปเข้าไปกัน
ลูกยังไหวใช่ไหมครับ
เหนื่อยมาก
เป็นไงเป็นไง
ปวด ใส่อีกได้ไหม
ได้สิ นี่เขาให้มาทำอะไร เขาไม่ให้มาทำอะไร
ไม่รู้ ให้เรา
อ๋อนี่ไง ออกต้องออกไปข้างนอกใช่ไหม
This is what it's like.
เร็วเร็วหยิบหยิบหยิบเร็วหยิบเร็ว
หายไปกันหมดเลย โอ้โห มีอย่างนี้ด้วยเหรอคะ โอ้โห อ๋อยังไงคะ โอ้ยขอบคุณค่ะ มีเซอร์ไพรส์ให้มามีด้วยเหรอคะ
No, Mommy, you gotta eat them.
เอาแล้ว ที่ ชิต้าวิ่งเข้ามาแล้วก็ชิลลี่แกล้งทะเลาะกับอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์แปรปรวนนี่ก็คือยังไงคะ
แผนของชิโน่หมดเลยแผนของ
เป็นแผนของชิโน่หมดเลย อันนี้ลูกของชิลลี่ออกมาแล้วชิลลี่ขาใส่เก็บเข้าไปเลยค่ะ
ลูกของชิลลี่
ทุกคนเขายังไม่เอาออกเลย เอ้า
ลูกของชิลลี่
ลูกไหลหมดแล้วอดทนหน่อยสิมามีอุ้มท้องหนูมาตั้ง9 เดือนอันนี้แค่แป๊บเดียวเองน่ะยังไงคะรู้สึกยังไงกันเนี่ยยังไม่ถึงไหนเลย
ร้อนมีดูต้ามือเข้าไปในนี้เหงื่อแตกเลยน้ำอย่างเดียวน้ำอย่างเดียวน้ำ
เรา บอกเลยว่าแค่จิ๊บจิ๊บรู้ไหมว่าตอนที่มามีท้องหนูนะ
ในสภาพจิตใจ สภาพร่างกาย อารมณ์ก็แปรปรวน แล้วก็อ้วกแตกด้วยนะ แพ้ท้องคลื่นไส้อาเจียน มาหมดทุกอาการเลย
เหนื่อยยากกว่านี้อีกร้อยร้อยเท่าอันนี้แค่จิ๊บจิ๊บเองนะแล้วเป็นยังไงจ๊ะ
มี
ฮะ
ลูกออกมาแล้วไส้ดือยังไม่ดึง
นี่ไม่ต้องมาหาทางเอาท้องออกเลย
เอ๊ะยังไม่ตัดไส้ดือ
ยังไม่จะอันเนี้ยหาทางเอาท้องออกแล้วชิต้ายังบอกว่ายังก่อน ต้ามาบอกมามีก่อนว่าวันนี้ยังไง
ร้อน
ร้อนแล้วไงอีก
อึดอัด
แล้วชิโน่ล่ะครับชิโน่รู้สึกไงลูก
ฮะ มันเหมือนแบบอึด
อึดอัด
แล้วก็ร้อนอ่ะ Why do you have
อ่าฮะ ทีนี้เข้าใจความรู้สึกมามียังว่าเวลามามีท้องลูกเนี่ย
ลูกสาวเหรอ
อยู่ตั้ง9 เดือนแล้วก็เลี้ยงมาจนเนี่ยอายุ13อันนี้อายุ10 ขวบอายุ11อายุ8 ขวบเนี่ยมามีรู้สึกยังไงบ้างเข้าใจแม่บ้างไหมคะ
เข้าใจค่ะ
เข้าใจว่าอะไรคะลองบอกให้ชื่นใจสิคะเข้าใจว่าอะไร
เข้าใจว่าแม่ลำบาก
อ๋อ
ลำบากมากมาก
เหนื่อยจนพร้อมนอนแล้ว วันนี้ลูกๆก็ได้เข้าใจหมามีมากขึ้นไหม เข้าใจมากขึ้นกันไหมคะ
เข้าใจแล้ว
เป็นหมามีได้อุ้มท้องแล้วเป็นไงคะ
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมาก น้องลินเหนื่อยไหมคะ ฮะ ลินก็เอาออกแล้วใช่ไหมคะ นานกว่านี้เด็กๆคือไม่ไหวแล้วเหรอ ไม่ค่อย แต่ว่าหมามีอะเอาออกไม่ได้นะ จริง ๆ มันก็มีตอนกลางๆเหมือนกัน หลาย ๆ คนก็น่าจะเป็นแบบคือยิ่งช่วงใกล้คลอดอะมันจะรู้สึกว่าแบบไม่ไหวแล้วแบบอยากให้ลูกออกมาได้สักทีอะไรเงี้ย เพราะมันอึดอัดแบบไม่ไหวแล้วแล้วยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะ มันเหนื่อยมันแบบนั่นแต่มันก็มีความสุข เพราะว่าแม่รักหนูไงใช่ไหมรักลูกทั้งสี่คนเลยนะ รู้เปล่าเขาถึงแบบอุ้มท้องมาแล้วเลี้ยงจนโตขนาดเนี้ย ตัวเองก็ต้องรักเขานะ รักแม่ให้มากๆนะคะ คะ เอ้ย ส่งหัวใจให้แม่เลยเหรอคะ แล้วคนอื่นรักมามีมากไหมคะ
รักค่ะ
โอ้ยรักมาก โอ้ รักเหมือนกันนะคะ รักแม่ต้องเป็นเด็กดีของแม่นะ ไม่ต้องให้แม่บ่นเยอะ
Protecting you.
เนี่ยไม่ต้องแกล้งกันแบบเนี้ย ไม่ต้องให้แม่เหนื่อยโอเคไหมคะ
Protecting you.
เนี่ยดูสิแค่จะมากอดแม่ก็ยังแบบอย่างนี้กันเลยอะน่ะพี่โน่ครับ ก็ส่งพลังให้คุณแม่ทุกคนนะคะ ทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลยนะ ที่ติดตามช่องเราเนาะใกล้วันแม่พอดีนะจ๊ะก็ส่งความรักจาก MommeChidjun ให้ทุกคนแล้วกันนะบ๊ายบาย
ได้อยู่
ฮะ ได้รู้ว่าไง
ได้รู้ว่ามาเหนื่อยแล้วก็มาไม่พอมาต้องมาเลี้ยงเราอีกต้องป้อนข้าวอีกแล้วก็
กว่าจะโตมาเท่านี้ใช่ไหม อันนี้แค่แป๊บเดียวเองใช่ไหม
ได้ไหมชิโน่
มันจะต้องอย่างนี้ตลอดเลย จะมีซีนหวานก็คือจะต้องมีซีนตีกันตลอด
That is actually the